ครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆเราจะมาชมพืชผักอีกหนึ่งชนิดนะครับที่ผมจะมาทำการทดลองในวันนี้นะเพื่อนๆนี่นะครับทุกๆคน แฟงนะครับ อายุประมาณสามเดือนแล้วเก็บพืชผลมา ห้าครั้งนะครับ ก็เริ่มที่จะหมดอายุ แล้วนะครับ แน่นอนครับว่าเกิดใบเหลืองแล้วก็เริ่มที่กำลังจะหมดอายุหรือว่า ตายไปนั่นเอง เดี๋ยววันนี้ ผมจะมาทำการทดลองอีกเช่นเคยนะครับโดยฉีด ธาตุหลักธาตุรองนะครับอาหารเสริมของพืช ทรานส์ฟอร์มพลัสนะครับอีกเช่นเคยเดี๋ยวเราจะมาทำการพิสูจน์ซิว่า เจ้าทรานส์ฟอร์มพลัสที่ผมจะทำการฉีดพ่นในวันนี้นะครับจะสามารถ ทำให้แฟงของเรานั้น จากที่ใบเหลืองๆแบบนี้นะครับ จะสามารถแข็งแรงแล้วก็ใบกลับมาเขียวได้อีกเหมือนเดิมหรือเปล่า นี่นะครับใบเหลือง เรียกว่า ใกล้จะหมดอายุแล้ว ผมก็จะมาทำการทดลองพิสูจน์ อีกเช่นเคยนะเพื่อนๆ ก็กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ครับผมก็ได้ทำการฉีดพ่นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆนี่ เดี๋ยวประมาณอีกสัก สี่ห้า วันเดี๋ยวผมจะมาถ่ายคลิป อัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกนะครับอัตราส่วนที่ใช้ก็ น้ำยี่สิบลิตร ต่ออาหารเสริม สี่สิบถึงห้าสิบ ซีซีนะเพื่อนๆ เดี๋ยวอีกประมาณ สี่ห้า วันเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันอีก นี่นะครับ ลืมบอกไปนะครับดินที่นี่ก็ก็เป็นดิน ภูเขานะดินลูกรังนะเพื่อนๆดินจะไม่ถือว่าดีมากนะครับ ก็ธาตุหลักธาตุรองของพืชเนี่ยถือว่าไม่ครบถ้วนนะเราก็ให้ เป็น อาหารเสริมพืชเข้าไปนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันซิว่า พืชจะกลับมาใบเขียวแล้วก็ออกดอกออกผลผลิตได้หรือเปล่านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ